สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยประกาศให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรที่พำนักอยู่สมุทรสาครทำงานที่บ้านแทนค่ะ ดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องของการป้องกันและควบคุมสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยให้ผู้บุคลากรที่มีภูมิลำเนา หรือพักอาศัยในจังหวัดสมุทรสาคร หรือเข้าไปเดินทางผ่านจังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งหน่วยงานในสังกัดและในกำกับจังหวัดสมุทรสาคร โดยให้ผู้บริหารนะคะมอบหมายให้บุคลากรปฏิบัติงานที่บ้านตามความเหมาะสม และส่งเสริมให้ใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ เช่นการประชุมทางไกล เปิดเครื่องมือสื่อสารให้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา โดยกำหนดวิธีการที่ชัดเจนและก็เหมาะสม รวมไปถึงการรายงานผลการปฏิบัติงานในช่วงที่ไม่ได้มาปฏิบัติงานณสถานที่ทำงานด้วย มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะก็ควรสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด